มาพี่น้อง กับแกล้มแลงนี่สิพามาขั่วหนูครับผม ขั่วหนูอ่อมหนู ได้หนูน้อยมาสองตัว เดี๋ยวจะมาอ่อมครับผม เดี๋ยวขั่วหนูครับพริกแกงเขากันก่อนครับ ใส่น้ำปลาแดกจักหน่อยครับผม โอเคผม พอได้ที่แล้วก็ใส่น้ำล้างโคกลงไปครับ โอเคผมรอหนูสุกค่อยมาปรุงรสกันครับ อ่ะพี่น้องปรุงรสครับผม ผงชูรส รสดีครับผม น้ำปลาจักหน่อยครับ ชิมรสชาติดูครับ อืม รสชาติใส่ได้แล้วใส่ผักพี่น้องวันนี้ ผักกาดขาวครับผม ต้นหอม
อืม ถ้วยหนึ่งพอดีเด้อ
อืม โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อย อ่อมหนู พร้อมเสิร์ฟ เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่อมหนู
อ่อมหนูอ่อมหนู
อ่อมหนูแซ่บๆ
บ่บ่บ่กินกับผักบ่นี่
กินบ่หันผัก
ลองซีมกันนะ
อืม อืมตาย
ครับบ่
อืม
อืม แซ่บดอก
ตกก็บ่ตกนะฝนก็ได้เอ้า
บ่ใส่สมุนไพรเลย
บ่ได้ใส่
แกงหอมกับ
สร้างเฮ็ดเป็นเลยเจ้ายำไข่เค็ม
ไปเฮ็ดเป็นจังซั่นล่ะ
เนาะ
ว่าสิยำบักม่วง ย่านมันบ่อิ่มกับหนูน้อยสองตัวนะมันจะใส่น่ะ หายากกว่าซุมื้อนี้
โอ้ยบ่มีล่ะ
ต้องไปหาตลาดไทยเนาะ
พุ่นละหลาย
เออ ไป ไปสงกรานต์ได้หนูมาสองตัวครับหนูน้อย <laughs> หนูกำพร้า หายากคักเนาะซุมื้อนี้
อืม คน
คนกินบ่คือมันสูญพันธุ์นี่
หลาย คนกินเบิดแล้วเนาะ
ทั้งสูญพันธุ์แน่บ่คือมันใหญ่บ่ทันบ่
เทิงขุด
ออกลูกออกหลานบ่ทัน
เทิงขุดเทิงช็อตเทิงไล่เนาะมันสิยัง
คือสูญพันธุ์น้ำสดมันนี่แหล้ว
อืม
ตัวน้อยก็สิตายเด้ผมว่าสดมันน่ะ
ตายเนาะ
อืม ผมบ่เอาแล้วบาดนี้
อืม
ลูกมันก็สิข้างมามันแม่มันเนี่ยมันบ่
มื้อนั้นเขาเจ้าเกี่ยวข้าวรถนำรถเกี่ยวยังมีไผมาไล่ตีเนาะบ่มีหลายอะ ปกติเด็กน้อยสิแล่นนำรถเกี่ยวแตกกบๆเลย
เห็นบ่มีบ่อยากแล่นนำแหล้ว
ว่าแล้ว
เสียลาฮ้อนพร้อม
อืม กี้เด็กน้อยแล่นนำเต็มนะ เกี่ยวข้าวตรงไหน
แม่นแฮงใกล้สิฮ้อมให้เด้
อืม นี่ผมไปนอนเบิ่งเขาเกี่ยว บ่มีจักโต บ่แล่นเด้ ปกติมันสิแล่น
เริ่มเบิดแล้ว
อืม ได้ จักห้าโตสิบโตแค่เนาะหนูพุกจังซี้นะ ตัวใหญ่
เฮ็ดได้ก็กระดูกแข็งเว้ย
บ่นอกก็
รอแต่เนื้อบ่
รอแต่เนื้อแหล้วย่างรอแต่เนื้อผัด
รอแต่เนื้อก็บ่แซ่บเด้ล่ะเพราะว่า นั่นตัวน้อยสิก็ดีคืออย่าดีแต่ว่ากระดูกมันอ่อนนั่นล่ะ
เนี่ยมันแข็ง
ยำในเบิด ต้องกระดูกมันเก็บ
แซ่บคักอีหลีครับพี่น้อง เออนี่
ยำหมูม่วงผับ
นี่ อ่อมหนูเหลือส่ำนี้แหละพี่น้อง
ไว้จะปิดคลิป
<laughs> นี่เมนูเสริม ยำบักม่วงไข่เค็ม
อ้อมหนูไว้จะปิดคลิปด้วยครับ
<laughs> โอเคผมเดี๋ยวขอบคุณครับขอบคุณผู้ชมมาฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ